วันนี้นะทุกคน จะพาทุกคนมาดูดน้องปลาดุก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  แล้วทุกคนอ่างปลาเขาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนเบิ่งปลาไหม ตัวบักใหญ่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 ที่สุดเลย โอ้ ใหญ่กว่าแขนอีกทุกคน ใหญ่กว่าแขน Lanoy อย่าดีดนะจะดีดนะมันถือโทรศัพท์ค่อยเด้อมันถือโทรศัพท์ค่อยด้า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  อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอู้ตุ่มใหญ่ ท่อขาในเรานี่นะ เหนียวเกิน พญานาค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  พญานาคลงลิ้นน้ำ <laughs> โอ้โหโหโอ้โนโอ้โนโอ้โน โอ้โอ้ไม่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 นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะอย่าดีดแบบนั้นมันจะถือค่อย ล้างอ่างปลา ตัวใหญ่ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา นี่ทุกคน อ่างอ่างปลาดุก ปลาดุกอารมณ์ดีได้นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ตัวบักใหญ่เลยทุกคน แต่จะแทกให้ดูดู ตัวนี้ใหญ่สุดเลย รู้ไหม เบื้องมือ Lanoy กับอ่าปลาดุกไหม โอ้ตัวนี้คือกันโอ้ ไม่เท่าไม่เท่ามัน ไม่เท่าไม่เท่าปลาดุก โอ้ย เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วคุณปลาดุก โอ้ย เลี้ยงปลาดุกไว้กินยามหนาว อันนั้น อันนี้เป็นบ่อนที่ว่าเอาไว้พ่อพันธุ์กบแม่พันธุ์กบ เดี๋ยวนี้ย้ายไปใส่อ่างถึงหมดแล้วเนาะ นี่ อันนี้ลูกกบ ลูกกบ ลูกกบ เป็นกินแล้วได้นี่ เป็นอบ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  โอ้ สามสี่ตัวนี่ป้อตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้ยก็เปียกหมดแล้ว พวกเจ้าไอ้เนาะ ก็จะอัดแล้ว พอแล้ว จะพวกเจ้าจะได้น้ำใหม่แล้ว ปลาดุก Lanoy Lanoy ล้างสะอาดเด้ แล้วก็บ่ได้ปลาดุกบ่ได้เปื้อนเด้ ทุกคน หลายคนบอกว่าปลาดุกมักน้ำเปื้อน ขึ้นกับเฮาเลี้ยงเนาะ เฮาบ่เลี้ยงใส่น้ำเปื้อนมันก็บ่เปื้อนเลยทุกคน ถ้าเฮาเพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้กินเนาะ ดู ทุกคนว่ามันจะได้จากกิโลนี่นะ อ๋ออยากจับจัง โอ้ย Lanoy จะจับตัวนี้เลยทุกคนนะ ตัวใหญ่ เออย่านย่าน โอ้ย เอ้า อ่าก็มกกับใจดูคนเลยที่ติดตามรับชมเนาะ เกษตรพอเพียง เกษตรที่ว่าเฮ็ดอยู่บ้านเราก็ได้เนาะ วงเลิกล่าเลิกการแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่รับชม